มันดันมีในโลกออนไลน์อีซออีกแล้วเขาก็ขยี้เยอะจริงๆอันนี้ไออีซอขยี้ข่าวจุดอีซอ
ค่ะ
มีการลงเอาไว้บอกว่าบอสพอมีการทำนองว่าทำบุญกับวัดซึ่งก่อนหน้านี้เราไปเปิดใจหลายวัดมาแล้ววัดวัดหนึ่งวัดนี้จริงๆเราได้เปิดใจกับพระมหาอุดรท่านนี้มาแล้วด้วยก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
มันมีภาพฮะเอาสลิปมาโชว์แล้วบอกมีการโอนเงินทำบุญให้กับวัดวัดหนึ่งแต่โอนผ่านพระมหาอุดรบุญชูล่าเป็นแบบส่วนตัว
อืม ค่ะ ค่ะ
โอนเข้าบัญชีส่วนตัวนะส่งบอกไปทำบุญที่วัดสว่างน้ำใสเห็นบรรทัดสุดท้ายใช่ไหมจังหวัดขอนแก่น คุณผู้ชมตามข้อมูลบอกว่าน่าจะมีการโอนเงินไปมากถึงสิบสองล้านและล่าสุดวันนี้เราลองไปไล่เลียง เอาแบบรวบๆเลยนะนี่ฮะ ไอ้เขาเรียกนะสลิปใช่ไหมสลิปจะถูกโพสต์เอาไว้ใน
สลิปค่ะ
อินสตาแกรม ของบอสพอเยอะมากแต่พอเราไปดูฮะคุณผู้ชมมีสลิปอยู่ประมาณสักยี่สิบกว่าใบมีการโอนไปเรื่อยๆหลักแสนบ้างหลักหมื่นบ้างคุณผู้ชมรวมทั้งหมดยี่สิบเอ็ดใบมูลค่าเท่าไหร่
มูลค่า สี่ล้านสองแสนเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
ละเอียดฮะ
อืม
สิบสองล้านน่ะณตอนนี้เรายังไม่เห็นยอดถึงแต่ตามข้อมูลบอกเกือบถึงสิบสองล้านล่าสุดวันนี้เราไปเจอตัวพระมหาอุดรซึ่งเดิมทีเป็นพระที่กรุงเทพแต่ล่าสุดเห็นบอกกลับไปที่ขอนแก่นเราไปเจอที่วัดฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
วันนี้พระมหาอุดรบอกกับเราบอกว่ายอมรับจริงๆว่ามีการรับโอนเงินผ่านบัญชีส่วนตัวประเด็นแรกก่อนบอกที่ทำไมต้องโอนส่วนตัวเนื่องจากว่ามันสะดวกในการใช้จ่าย
ค่ะ อืม
ถามว่าเอาไปทำอะไรบ้างก็เอาไปบูรณะสร้างวัดที่บ้านเกิดเนี่ยแหละที่จังหวัดขอนแก่นส่วนตัวยืนยันสั้นๆไม่ได้รับฟอกเงินกับดิไอคอนแน่นอนอาตมาเคยบวชให้บอสพอรู้จักมาตั้งนานแล้วและเขาทยอยโอนไม่ใช่โอนทีเดียวแต่ไม่ถึงสิบสองล้าน
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสามอ๋อไม่ไม่ถึงหรอกนะครับ คงคงจะไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะครับ คงประมาณสัก หลวงพี่ดูแล้วประมาณสักสี่ห้าล้านเนี่ยน่าจะได้อยู่นะ แต่ว่าในบัญชีหลวงพี่มันก็เปิดมาตั้งแต่ยี่สิบสามสิบปีที่แล้วแล้วนะฮะก็คนอื่นก็ทำบุญ มา ที่คือจะเหมารวมอย่างนั้นไม่ไม่ได้นะครับ
อ่ะคุณผู้ชมฮะ วันนี้เวลาสั้นจริงๆหมดเวลาแล้วฮะเข้ามาได้แป๊บเดียว
ค่ะ อืมค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยตามต่อวันพรุ่งนี้วันนี้ของเยอะมากๆอ่ะหมดเวลาท่านชี้แจงสิบสองล้านไม่มีจริงรับมาประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
สี่ห้า ล้านซึ่งสลิปที่เราได้ก็ประมาณ
อืม
สี่ห้า ล้านจริงๆ
ค่ะ